สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เอออย่างนอลีน่า เออ อืม อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
Halloj, halloj.
ฮัลโหลฮัลโหล
Halloj, halloj.
ไปซื้อของมาค่ะ ทางนักเรียน
Wee. Wow.
ส่วนแมนวินนั่งเล่นกับเรียกกู้อยู่ห้องรับแขกนะคะ
Den kostar bara fem kronor.
Vilken är som kostar fem kronor?
Det är
นั่งท่าเมคอัพวันนี้
juicen
เมคอัพแม่
och smör.
Den där blomman.
Oh.
ดอกไม้นี้ <coughs> แม่ตายไป ตามจริงไปร้านเดียวค่ะ ก็เลยว่าจะซื้อดอกไม้
Jag vill öppna.
ไปดูไปไปดูไปดูกล้วยไม้ว่ามีอันอันเพื่อเขาอันขายบออหย่างจังซี่นะมีแต่ดอกไม้ราคาแพงมากค่ะพี่น้อง
Jag vill öppna. Mamma, jag vill öppna den.
อืมลีน่าบอกว่าลีน่าจะเปิดแม่ตายเลยไปอีกจ้ะไปดูพอดีเขาขายลดราคาค่ะ อันนี้แค่ Vänta lite. อันนี้แค่ห้าโครน fem kronor
Mm.
ห้าโครนค่ะ เพราะว่าเขาขายเป็น utförsäljning คือขายลดออกนะคะ คือแบบเขาจะล็อกสต็อกเอ่อล็อกสต็อกอันอันเฉพาะอันดอกไม้ทูลิปค่ะพี่น้องแม่ไตซื้อมาห้าโครนค่ะ อันนี้อันห้าโครนกับเท่าใด ราคาเท่าใดบ้านเฮา สามสิบห้าแม่นบ่ห้าโครนไม่ใช่สามสิบห้าห้าโครนสิบห้าบาทบ้านเฮาพี่น้องสิบห้าบาท อืม อืมนี่น่าจะเปิด มันอันดอกไม้อัน
Åh, det är lila!
ดอกไม้มันเริ่มจะบานแล้วค่ะพี่น้อง แต่มันมีสีมีสีเหลืองแต่มันบานออกมากคือคือทำมันบานออกมากใบมันก็จะ ลด
Åh, vad fin den är.
สีนี่เป็นสีม่วงค่ะ Vilken färg var den här?
Lila.
Lila purple ใช่ไหมลีน่า purple อ่าแม่จะใส่กระถางดอกไม้
Yes. Mamma, mamma ska jag öppna den här plasten?
เอามันมันแต่มามาจะเอากระถางดอกแอม เรียกว่าอะไรแอมโอ้ยแม่ก็หลงลืม Vad heter den? En vas heter det. Det heter vas.
En vas? En vas?
Vas.
Vas?
อ่าเนี่ยใส่กระถางดอกไม้ก่อนค่ะ Vas.
Vas?
อืม
Jag vill öppna den här plasten.
อืม ใส่ vas นะคะ
Tack.
อารีนาจะใส่ ได้ราคาดีมากค่ะ เป็นดอกทิวลิป อันนี้เป็นเป็นดอกดอกไม้ ไม่ใช่แบบกระถางนะคะ
Wow!
ว้าว Ta upp den då. อ่าสีสวย
Jag vill lägga i.
Ah, vänta. Vi ska klippa bort det som är lite.
Lång.
Ja, här kan vi ta bort. ตัดออกอย่างนี้ ตัดออก Nu kan du stoppa in den.
Yeah! Wow!
ทูลิปต้องใส่น้ำทันทีตามจริง ก่อนจะแอมแกะอันนี้ออกพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าดอกไม้ก็เริ่มจะบานแล้วซื้อมาเป็นแบบสีสันแล้วก็ จะ ได้
Jag vill.
จะได้เข้าอีสเตอร์แล้ว Snart är påsk.
Mm.
อืม
Jag vill kolla vilken är lång. Mamma, får jag klippa den här?
น้ำต้องเย็นจัดเลย อืม tack. ห้าโครนสิบห้าบาท ได้ตั้งเจ็ดช่อ Ska vi räkna hur många hur många blommor var det då, Nina?
Ja, jag vill räkna.
Hur många? Hur många? นับดิลูก
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju.
Sju! ได้เจ็ดช่อนีน่าบอกว่า sju Sju ก็แปลว่าเจ็ดนะคะ
Wow.
Sju อ๋อ
Sju.
Ska låta den vara så. ค่ะ
Så, så.
Tulpaner, kan du säga tulpaner?
Pumpaner.
Tulpaner. Kolla! สีม่วง är det lila och lila สีม่วงเหมือนดอกกล้วยไม้เลย
Lila.
อืม
Ung.
ดอก
Äh.
ดอกกล้วยไม้เขาขายต้นละเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเก้าโครนพี่น้อง แพงมากค่ะดอกกล้วยไม้แต่มันก็จะมีบางที่บางที่มันก็จะขายแค่ต้นละเก้าสิบเก้าอาจจะเป็นต้นเล็กมันก็แล้วแต่ตามย่ำเขามาขายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
Wow.
ว้าว tulip
Tuli.
Tulip tulpaner
Tuli, tuli.
Tulpaner แล้วเราก็ซื้ออาหารค่ะ ซื้ออาหารนะคะ
Jag vill börja.
Ja, jag tar fram.
Det är kebab.
Kebab. Och sen okej, mamma tar fram först då, vi kan, mamma kan ta fram så kan vi sitta ner.
And
แต่ว่าเอาของออกก่อน
juice.
เอาของออกก่อน
Och en
วันนี้
Gurka!
ไปร้านคูป
Smör och fry,
แล้วว่า
pommes frites,
อ๋อ เนี่ย
ketchup och äpple och pommes frites.
อืม อืม Ska du sitta ner ลูก <coughs> ไปร้านคูปค่ะพี่น้องค่ะเอ่อเราก็ไปซื้อแค่ดอกไม้เอ่อร้านอีกาค่ะ โอเค vi börjar
Med juicen!
med juicen. ซื้อ juice ค่ะ
Jo!
เอา
Och den ska jag lägga här.
โอเคหนูจะวางไว้ตรงนั้น โอเค โอเค
Smör!
อ่าซื้อเนย เนย Bregott ค่ะ
Ketchup!
Ketchup เฟลิกซ์
Och kebab.
หนึ่งขวด เคบับ ซื้อเคบับมาค่ะ เคบับ
Och den ska vi lägga här också.
โอเค
En säng!
Vad är det?
En frufri.
Ja, solrosfrön.
Solfrön.
Solrosfrön.
Det här kan vara dörren.
ถ้าอ้ายมาเนี่ยอ้ายจะอ่านอ้ายจะอ่านตัวหนังสืออ้ายจะอ่านตัวหนังสือ แต่ลีน่าเอ่อนางจะจำว่าว่าเฮาเรียกว่าจังไดอ่า
Titta!
อ๋อ Vad är den då ลูก
En fry.
Fry อืม
Fry. Fry.
อันนี้อะลูก Vad är det?
Gurka.
แตง gurka อืม Och den?
En äpple.
แอปเปิ้ล
Titta!
Sen har vi lök
Lök.
lök lök. Vill ni hålla i löken? จับไหมลูกลองจับดูดิ Lök.
Lök.
โอ้สลัด lök
Sallad.
อืม
Lök. De här kan vara växter.
ต้นหอม เอาเอาสิสร้างบ้านแล้วบัดนี้โอเค
Växter.
växter สร้างบ้านแล้ว Vi kan lägga den här.
Yay!
อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บ ไตไปดูแอปเปิลร้านอีกาเขาขายโลละสามสิบตามจริงอีกาก็จะมีถุงแบบนี้มาขายคือกัน มันก็จะราคาถูกกว่า แต่มันหมดนะพี่น้องร้านอีกาแม่ไตก็เลยไปซื้อร้านคูปค่ะพี่น้องร้านคูปมีแอมแล้วก็ซื้อหอม หอมร้านคูปนี่ถูกกว่าร้านอีกาค่ะพี่น้องเฉพาะวันนี้โอ้ยแล้วก็ได้ ketchup ketchup หมดแล้ว ส่วนอันนี้
Pommes fries.
คอมไฟ วันนี้จะกินเคบับค่ะ อันนี้ตามจริงราคาจะอยู่สี่สิบห้าโครนเกือบห้าสิบโครนน่ะค่ะพี่น้องแม่ไต้ไปซื้อร้านคูปแม่ไต้ได้ราคาสี่สิบโครน สามสิบเก้าจุดเก้าสิบ ก็เป็นสี่สิบโครนก็คือเอ่อได้ rabatt ได้ส่วนลดค่ะพี่น้องค่ะอืมก็ได้ซื้อมาอ๋อวันนี้บรรยากาศดี ก็จะมื้อนี้ว่าจะเก็บคงเก็บของซักคงซักผ้าอืมอืมเอาสิสั่งอันนี้แล้วอืม ลีน่าบอกว่าลีน่าอยากกินเคบับว่าสั่นอ่าอยากกินเคบับบักแตงพี่น้องคะเอ่อสิบห้าโครนอืมอาทิตย์นี้ที่แม่ไต้เขาไปดูร้านอีกาสองลูกสามสิบมันจะเป็นลูกน้อยๆเป็นแบบประมาณน้อยๆค่ะพี่น้อง
Yay!
ประมาณได้ประมาณซ้ำนี่ถึงนี่ถึงนี่ประมาณเราก็บ่ได้อ้วนซ้ำนี่แม่นบ่ล่ะค่ะแม่ไต้ได้ไปซื้ออยู่ร้านคูปเอ่อคูปเอ่อขายเอ่อลูกละสิบห้าอันนี้ก็เลยซื้อมาค่ะพี่น้องอืมบางที่เขาก็ต้องไปดูว่าร้านใดมันขายถูกเขาว่าเขาก็ต้องดูราคานำอ่าบ่แม่นแต่อันแม่ไต้ทำเด้คนสวีเดนเขาก็ทำอย่างนั้นล่ะค่ะพี่น้องคือการใส่อยู่ใส่กินการอ่าจัดสรรอิหยังให้มันอ่าเขาบล็อกให้รู้จัก แล้วเขาไปดูหลายร้านพร้อมเลยได้เปิดหูเปิดตาดูนั่นดูนี่อ่ะแม่ไต้ก็ชอบอยู่แล้วเนาะไปดูร้านนั่นร้านนี้จังซี่นะบางที่บ่ได้เอ่อถ่ายคลิปดอกค่ะเพราะว่าแล้วก็คนเยอะมันบ่สะดวกอีหยังจังซี่แล้วก็มีเด็กนงเด็กน้อยอีหยังนำจังซี่นะค่ะพี่น้อง
Bom. Titta!
อืมนี่ค่ะพี่น้องค่ะแม่ไต้ก็จบคลิปซ้ำนี้เดี๋ยวก็จะแฮมทำกับคงกับข้าวแต่แม่ไต้จะเก็บคงเก็บของก่อนค่ะเฮ็ดเวียกก่อนค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ We say hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej då!
บ๊ายบาย